รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Natcha The Explorer ในวันนี้เป็นวันชิลๆสบายๆของครอบครัวพี่บ๊อบนะครับดูสิครับแม่พาลูกๆมานั่งเล่นกันหน้าบ้านดูเด็กๆสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับ
เอาใครจะเล่นกับเจณัชชาไปพุทธไปเล่นกับเจณัชชาไปลูก
แบบพี่ณัชชาไหมครับ
อุ้ย
เอาณัชชา
อุ้ย
โอ้โห
ไม่ระวังเลยอะลูก
นมหกเลยอะลูก ไม่เก็บมาอีกอะเก็บ
เก็บขึ้นมาลูกค่ะเก็บขึ้นมา
ขึ้นมาสิลูก โหไปเอาผ้ามาเลยไปเอาผ้ามาเลย เนี่ยเห็นไหมการที่เราไม่ระวังเลยเนี่ย เสียดายของไหมลูก
เสียดายค่ะ
นมใครเนี่ย
นมหนู แต่ว่าทำมาจากนมวัว
ใช่ณัชชารู้เปล่าว่ากว่าที่เขาจะได้นมวัวมาให้เรากินกันเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างรู้ไหม
ต้องรีดนมวัวเหรอคะ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่อยู่ๆจะไปรีดนมวัวได้นะ วัวเนี่ยเขาต้องเลี้ยงดูมันอย่างดีด้วยวิธีรีดนมวัวมันก็จะอย่างเงี้ยปี๊บ ปี๊บปี๊บอย่างเงี้ย
แล้วมันเจ็บไหมคะ
ลืมถามวัวมาเลย
ตานตานตานเจ็บเท่าคุณแม่ไหมคะ
หืม
ต้องให้คุณแม่ไปคุยกับวัวละ คุณแม่จะได้รู้
ตอนคุณแม่ให้นมน้องใช่ไหมให้นมหนูด้วยใช่ไหมคะ ก็นิดนึงนะณัชชามันอาจจะไม่ได้เจ็บหรอกค่ะแต่ว่ามันก็ต้องใช้ความพยายามในการกว่าจะได้น้ำนมมา
กี่หยดคะ
โอ้ยวันหนึ่งหนูกินเป็นหยดที่ไหนแล้วลูกหนูกินเนี่ยเยอะกว่านี้อีกนมคุณแม่
ถ้าอย่างนั้นอยากรู้ไปทำภารกิจดีกว่า ภารกิจของณัชชาในวันนี้นะครับ ป๊าจะให้ณัชชาเนี่ย ไปอยู่กับวัว และสุดท้ายไปรีดนมวัวมาชดเชยป๊าแบบนี้
ต้องให้หนูรีดแค่ไหนเหรอคะ
ก็นี่ไง น้องเภาพุทธพร้อมต้องกินนมณัชชาก็ต้องกินนม เอานมสักถังหนึ่งแล้วกัน
และภารกิจในวันนี้ของน้องณัชชานั่นก็คือน้องณัชชาต้องออกเดินทางไปฟาร์มโคนมที่จังหวัดนครปฐมและไปฝึกหัดเลี้ยงวัวดูแลวัวก่อนที่จะรีดนมวัวให้ได้ปริมาณ1ถัง หลังจากได้รับภารกิจจากป้าปาคุณแม่ก็พาน้องณัชชาขับรถกันไปถึงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมที่ตั้งฟาร์มโคนมที่น้องณัชชาต้องไปทำภารกิจนั่นเองครับคุณผู้ชม
น้องณัชชา คุณแม่เคยเรียกหนู
เสียงเรียกชื่อน้องณัชชาดังกังวานมาแต่ไกลงานนี้สบายแล้วครับน้องณัชชาสงสัยผู้ร่วมภารกิจในวันนี้คงจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่ตัวสูงใหญ่แน่ๆเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเจ๊กนะคะ
และนี่ก็คือพี่แจ็คเจ้าของฟาร์มโคนม มาพร้อมกับน้องชินจัง เด็กน้อยผู้ที่จะมาร่วมภารกิจในวันนี้
ณัชชาสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้พี่เรียกว่าน้องณัชชาเหรอคะ
อุ้ย ได้ยินใช่ไหมน้องบอกว่ายังไงนะลูก
น้องณัชชาน้องณัชชา
อ๋อโอเคชื่ออะไรนะครับลูกเนี่ยหนูว่าชื่ออะไร
ชินจัง
ชินจังชินจังอายุกี่ขวบครับ
5 ขวบ
5 ขวบแล้วพี่ณัชชา
6 ขวบ
6 ขวบเอ้า โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้ณัชชาก็ไปปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จที่ป๊าป๊ามอบหมายให้คือ
รีดนมวัว1 ถัง
น้อยไปไหมอะ
แล้วก็ดูแลวัวด้วยเหรอ
ถูกค่ะคือเราจะเอานมจากเขาเนี่ยเราควรจะต้องดูแลเอาใจใส่เขาก่อนถูกไหมคะ
ดูแลเขาก่อน ครับ
ยังไงฝากด้วยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายคุณแม่สวัสดีค่ะ
ก่อนที่น้องณัชชาและน้องชินจังจะได้ทำภารกิจรีดนมวัวนะครับ พี่เจ๊ก็จะขอพาเด็กๆไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับเหล่าฝูงวัวกันสักก่อน
มันตัวใหญ่แล้วมันนับหนักกี่กิโลเหรอคะ
ประมาณ300 กิโลอะค่ะ
แสดงว่าเป็นหนู10 ตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูหนักเท่าไหร่
เพราะหนู 30 กิโลค่ะ
แม่ต้องพูดว่าหนู10 คนสิครับน้องณัชชาไม่ใช่หนู10 ตัว
ตรงนี้คือวัวรีดนะคะเราจะรีดนมกันตรงนี้
วัวลิมันคืออะไรเหรอคะ
วัวที่เราจะต้องทำการรีดน้ำนมเพื่อนำน้ำนมออกมาไปผลิตแปรรูปอะไรเงี้ยค่ะ
อั นนี้เป็นตัวเมียหมดเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว มันอายุกี่ปีคะ
วัวนี้ก็มีหลากหลายอายุนะคะจะมีทั้ง2 ปี3 ปี
2 ปี
ใช่ค่ะ
3 ปี ตัวเล็กกว่าหนูไหม
อายุ วัวจะตัวใหญ่กว่านะคะวัวจะประมาณ300 กิโล
แล้วทำไมมันตัวใหญ่กว่าล่ะคะมันแค่แบบว่าตัวเบบีอะค่ะ
เพราะมันกิน ธรรมชาติของมันไม่เหมือนคนไงคะ
แล้วทำไมต้องกินข้าวโพดที่สีแปลกๆด้วยอ่ะ
เขาต้องกินหญ้า อันนี้เขากินหญ้าหมักค่ะ ก็คือเขาเรียกว่าไซเลจใช่อาหารหมัก
เนี่ย ชัยเลตแล้วมันชอบกินเหรอคะ
ไซเลตมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออาหารหยาบที่เขาเอามาผสมกันแล้วเอามาหมักไว้
แล้วมันแบบว่ามีประโยชน์ไหมคะมันสะอาดไหมคะ
ใส่ถุงไว้อย่างเงี้ยค่ะ อ๋อมีประโยชน์ค่ะ
แล้วสะอาดไหมคะ
สะอาด
แล้วถ้าคนเหยียบอย่างเงี้ยคะมันสะอาดไหมคะ
ปกติแล้วเราจะไม่เหยียบค่ะ
แล้วทำไมช่างกล้องยังเหยียบอยู่เลยอะคะ
โอ้ยตอบเส้นคำถามที่โดนยิงรัวมาได้จนรอด
มันคิดถึงแม่ไหม
แต่คำถามสุดท้ายนี่พี่เจ๊ขอบอกว่าเพลียจริงๆครับ ดูวัวกันได้สักพัก แอบจับกันได้สักหน่อย จับโดนบ้างไม่โดนบ้าง พอหอมปากหอมคอ พี่เจ๊ก็พาน้องณัชชาและน้องชินจังไปดูวัวตัวเล็กในคอกถัดไป
ก็แบบว่านุ่มๆอะค่ะ อันนี้แกะเบบีเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือลูกวัวที่ยังกินนมอยู่นะคะน้องณัชชา
มันมีชื่อหรือเปล่าคะ
ยังไม่มีชื่อเลยน้องณัชชาตั้งสิคะ
ตั้งชื่อให้ชื่อบ้องเหน่ง
โอเคไหม
เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ผู้หญิงค่ะตัวเมีย
ให้ชื่อว่า เบลล่าดีกว่าแล้ว มันแยกกับแม่มันได้เดือนแบบว่ากี่เดือนนะคะ
ก็คลอดมาเราก็ต้องแยกเลยอะค่ะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันไปดูดนมแม่วัวแล้วนมจะอักเสบคือนมจะเสีย
แล้วมันไม่เสียใจเหรอคะว่ามันไม่ได้อยู่กับแม่
ไม่เสียใจค่ะ
ตอนใหม่ๆมันคิดถึงแม่ไหมคะ
คิดถึงค่ะ ก็ร้องหาแม่ทุกวันเลย
แล้วตอนมันชิน มันก็แบบว่าไม่ค่อยร้อง
ใช่ค่ะ
แต่ตอนที่มันชินมากมันไม่ร้องอย่างนี้เลย
ไม่ร้องแล้วใช่ค่ะ
ด้วยน้องณัชชาของเรานั้นเป็นเด็กที่มีนิสัยอ่อนโยนอยู่แล้ว ดูท่าทางจะสงสารเจ้าวัวตัวนี้มากเลยนะครับ
ไม่เป็นไร
ที่มันต้องถูกแยกออกจากแม่ของมันตั้งแต่ยังเล็กๆแบบนี้
เดี๋ยวก็ชินละ
วันนี้มันมีภารกิจที่น้องณัชชาจะต้องทำ
ก็คือรีดนมวัวหนึ่งถัง
แล้วก่อนที่จะรีดนมวัวเราจะต้อง
อาบน้ำ
อาบน้ำวัวก่อน แล้ววันนี้พี่มีผู้ช่วยน้องณัชชาในการอาบน้ำวัวก็คือพี่โกค่ะ
และนี่ก็คือพี่โกเทรนเนอร์คนสำคัญอีกคนของน้องณัชชาล่ะครับ
เดี๋ยววันนี้พี่โกจะสอนการอาบน้ำวัวนะครับ ก่อนที่จะ รีดนม
เอาตัวเบบีหรือตัวใหญ่เท่านี้คะ
น้องณัชชาต้องเอาตัวเล็กครับ นั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวก่อนเข้าไปก็จะมีอุปกรณ์นิดนึงกันวัวมันเหยียบเท้านะครับ
เพราะวัวมีน้ำหนักมาก ถ้าดื้อไม่ยอมใส่ ระวังวัวเหยียบเท้าแบนเอานะครับ
เดี๋ยวมาอาบน้ำให้วัวกันดีกว่า
ขอเลือกตัวเนี้ย
ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวพี่ไป
ตัวไหนที่มันเล็กๆอ่ะ
เอาสายยางน้ำให้นะ
เอาละครับ และตอนนี้พี่โกจัดการไปเตรียมสายยางมาอาบน้ำให้วัว และก็สาธิตการอาบน้ำวัวให้เด็กๆดูกันซะก่อน
เวลาเราอาบน้ำให้วัวเนี่ยจุดสำคัญเลยก็คือตรงบริเวณเต้านมถูกไหมครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนมเราสกปรก
ใช่ถูกต้องแล้วครับโอ้เก่งมากเลย
ต้องล้างตรงหัวไหมคะ
อ๋อไม่ต้องครับเดี๋ยวมันเป็นหวัด
ต้องล้างตูดมันไหมคะ
ถ้ามันเปื้อนก็ล้างครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะล้างนะบริเวณด้านหลังก็จะมีเต้านมเห็นไหมฮะ
อุ้ย
โอ้ย
มันค่อยๆขยับมาหาหนูอ่ะ
อ้าวของพี่เสร็จแล้วตัวใหญ่ต่อไปใครเป็นคนล้างวัว น้องบราวนี่ตัวแรกเอ่ย
ให้น้องก่อนดีกว่าค่ะ
อ่ะจังลองดูซิ
ให้พี่ช่วยค่ะแม่
โอ้ยมันหนักอ่ะ
หนักอ่ะ
บีบถึงไหมอันนี้โป้งอันนี้โป้ง
ให้พี่ช่วยทำไม
แม่แค่จะยก
โป้งครับ
ให้หนูช่วยนะ
สายยางก็บอกว่าหนักแล้ว แล้วแบบนี้จะอาบน้ำวัวกันได้หรือเปล่าล่ะครับเนี่ย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อสักครู่เดียวครับ
ขยับเข้าไปสิ มันไม่ชิน
ยังไม่สะอาดเลย ตรงนี้ยังมีอยู่เนี่ยเห็นไหม